สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูดีสิพามายำค่ะ ยำหยัง <laughs> ยำลูกชิ้นค่ะ ยำลูกชิ้นใส่ หยังค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวโพด โอ้ย เดี๋ยวไป นี่ค่ะ วัตถุดิบของหนูดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข้าวโพดค่ะ ตามมาด้วยต้นหอมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ หอม กระเทียม แล้วลูกชิ้นจ้ะ เดี๋ยวหนูดีสิลวกลูกชิ้นสักหน่อยหนึ่ง มื้อนี้อยากกินยำแซ่บๆค่ะ ก่อนจะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ยำอร่อยๆ เดี๋ยวตามไปด้วยเครื่องปรุงจ้ะ หม้อฮ้อนแล้วจ้า หนูดีก็สิใส่ฮอทดอกหนูดีลงไปค่ะ อ้อ ลูกชิ้น โอ้ ตามมาด้วยฮอทดอกสิคะ หม้อหนูดีฮ้อนแล้วจ้า หม้อฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพอดีแล้วหนูดีสิเอาออกค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการยำเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำปรุงเครื่องของหนูดีค่ะ น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ น้ำปลากับน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเดี๋ยวสิซอยค่ะ ตามมาด้วยต้นหอมเนาะค่ะเนาะ หัวหอม ต้นหอมสด พริกสด กระเทียมจ้า ตามมาด้วยบักนาว เดี๋ยวบักนาวหนูดี เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามายำกันเลยค่ะ ยำเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นก็แล้วแล้ว ต้มเรียบร้อย กุ้งค่ะ ก็บ่แม่น ข้าวโพดหนูดีก็เรียบร้อย ต้มแล้ว หอมก็เรียบร้อย แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการยำแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ตามหนูดีมาเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนยำด้วยเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้า ใส่ลูกชิ้นลงไปจ้าพี่น้อง คนค่ะ แล้วลู ดีสิตามไปด้วยหอมเด้อจ้ะเด้อ หอมจ้า พริก ใส่มือเด้อเด้อจ้ะเด้อ คนให้มันเข้ากันค่ะ บักนาวหนูบ่มี บักนาวหนูดีบ่มีหนูดีใส่น้ำบักขามด้วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำบักขามจ้ะ เนาะค่ะเนาะ ได้เป็นเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวหนูดีตามไปด้วยข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดหนูดี คน นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ เวลาเรา นึกหยังบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง นึกหยังบ่ออกบอกหยังบ่ถูกค่ะ จัดการเลยหาสิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละ อาหารรสเด็ดมาแล้วจ้า ใส่น้ำบักขามค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักรสใดปรุงค่ะปรุงใส่ เปรี้ยวผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานไปเนาะค่ะเนาะ มักเปรี้ยวหลายก็ใส่เปรี้ยวหลายไปค่ะ ใส่บักนาวก็ได้เด้อจ้าเด้อ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิตามไปด้วย ฮอทดอกค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮามายำลูกชิ้นใส่ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ยำข้าวโพดลูกชิ้น ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูดีสิจัดการเสิร์ฟเนาะค่ะ จัดการเสิร์ฟเลยจ้า พี่น้องค่ะ พอดีแล้วค่ะ กินได้สบายท้องจ้ะ มาเด้อค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้เลย สวยๆจ้า มาเด้อจ้า ในที่สุดก็สำเร็จค่ะ อาหารหนูดีเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด มาค่ะ มื้อนี้มากินยำข้าวโพดลูกชิ้นกับหนูดีจ้ะ อาหารอร่อยอร่อย แซ่บๆค่ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ เข้ากันปานหยัง ออกเปรี้ยวๆหวานๆ